สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะ เฮ้ยมามาพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิง การถอดประกอบยางเรเดียนนะจ๊ะ เป็นยางรถกระบะ สิว่ารถกระบะก็บ่ได้ดอกรถอีแตนเขาเจ้าดัดแปลงไปใส่รถอีแตนเรียบร้อยนะจ๊ะ แบบถอดประกอบยางนอกและยางในนะพี่น้องยางในมันแตกใส่บ่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่ ยางนอกก็เบิดสภาพก็เอาเส้นใหม่มาเปลี่ยนคือเก่าพี่น้อง นี่ช่างของเฮากำลังบีบยางให้ลงขอบเลยช่วงเวลารอลมเพิ่นก็จักแม่นเฮ็ดหยังบุทำความสะอาดเคียงถอดยางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นอย่างอื่นเด้ ข่อยว่ามันแนวขูดปูนคักๆแล้วนั่นน่ะเขาเอิ้นอิหยังบุเขาก็บ่รู้จักเนาะ อืม บีบให้ลงทั้งสองด้านนะจ๊ะ ค่อยๆพี่น้องในช่วงเวลาปั๊มลมมันก็เริ่มเมื่อยนะมันก็เริ่มปั่นช้าแหน่จักหน่อย อ่าฉีดน้ำฉีดน้ำเข้าไป มาบัดนี้ยกขึ้นเครื่องพี่น้อง ยกขึ้น นี่แล้วเขาเอิ้นรุ่น เครื่องถอดยางรุ่นโบราณ โดนเลยได้เครื่องนี่บ่มันสิใกล้สิซาวปีแล้วบ่ ซาวปีหมายถึงยี่สิบปีนะจ๊ะ นี่ฉีดน้ำหลายๆพี่น้องให้มันมึนๆมันสิได้ออกง่ายแต่ว่าน้ำก็น้ำเปล่าเด้อบ่แม่นน้ำผงซักผ้าเด้นี่ ไปหาบ่ทัน ได้หยังก็เอาอันนั้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ค่อยๆถอดเด้อถอดอันนี้จะถอดยางนี่ออกมาข้างนึงก่อนแล้วก็สิดึงยางในออกมาเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ค่อยๆเด้อพ่อใหญ่ เอ้ยค่อยบ่ได้ต้องดึงเบิดสุดแฮงเลยเด้อบ่ซั้นมันบ่ออก นี่ บ่ได้แล้วนะจ๊ะใช้งานไม่ได้นะจ๊ะต้องเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ นี่บัดนี้สิถอดยางนอกเด้อพี่น้อง อันนี้คือวิธีทำงานเด้อพี่น้องเด้อมันมีตัวเหยียบอยู่ข้างล่างดิ เห็นบ่เหยียบหมุนแล้วก็เหยียบ ทางแล้วก็เหยียบ บีบเนาะเออ มีสามตัวในเครื่องของเจ๊ตุ๊กตาข้างล่างอันเขาเจ้าก็มีสี่เนาะแล้วแต่เด้อ ของเขามีแค่สามนะจ๊ะ นี่เป็นรุ่นล็อกมืออย่างดีพุ่นแล้วล็อกตั้งแต่ ใดบุนี่ ซื้อล็อกลมมาก็ใส่บ่ได้พี่น้องเป็นมรดกโลกอยู่ข้างๆนั่นแหละ ห่างง่าย สู่ล็อกมือข่อยบ่ได้ ถึกและทน นี่ประกอบเส้นใหม่แล้วนะจ๊ะเราต้องทาน้ำมันให้มัน มึนๆนะพี่น้องมึนๆหมายถึงลื่นๆเด้อ นี่หมุนมาให้ตรงเพิ่นหมุนหาจุกยางพี่น้องมา เราจะมาใส่ยางในนะคะ ทีนี้ยางในกับยางในใหม่เด้อพี่น้องเด้อยี่ห้อก็มีหลายยี่ห้อแต่ว่าเจ๊ตุ๊กตามักยี่ห้อนี้เนาะมันหนาแล้วก็เส้นใหญ่แล้วก็ยืดดีด้วย นี่คุณสมบัติของเราเนาะบ่บอกดอกว่ายี่ห้อใดนั่นนะคันเป็นช่างก็สิรู้จักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกค้าก็สิบ่รู้จักปานใดดอก นี่หมุนหมุนใช้แหวนเบอร์สิบสองนะคะ ล็อกจุกยางไว้บ่ให้มันเคลื่อนคันเคลื่อนแล้วมันสิเฮ็ดยากแง่ขึ้นมาแล้วก็ล็อกแล้วก็ยัดยางในเข้าไปพี่น้อง นี่หมุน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 หามุมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิงัดยางนอกเข้าเด้อบัดนี้ เอามา เห็นบ่ใช้ทุกส่วนของร่างกายเหมือนการออกกำลังกายเลยนะจ๊ะบ่หมุนเด้อเครื่องบ่หมุน เครื่องเมื่อย นี่เรียบร้อยเรียบร้อย หลังจากนี้ก็ยกยางขึ้นนะกดล็อกออก เออ เห็นบ่เห็นบ่เพิ่นสิเติมลมบัดนี้ นี่ขันศรออกเพราะว่าบางหันมันเป็นยางในใหม่เนาะมันก็มีศรมานำจะทำการเติมลมนะจ๊ะ สายอ่อนเพิ่นอยู่ไสบุเอาเซละสร้างสร้างสิล่มเนาะพี่น้องเมื่อยเตหยังแน่ก็สิล่มรถได้ของขา นี่ขึ้นขอบแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ขึ้นขอบแล้วก็ทำการขันศรเด้อพี่น้องเด้อขันศรแล้วก็โยกลงเครื่องไปเติมข้างนอกเด้อบ่จำเป็นก็อย่าเติมข้างในเด้อพี่น้องเด้อมันอันตรายเด้อจะเป็นจังได๋สภาพยางเพิ่นนี่เฮาก็ไม่รู้นะจ๊ะ เพื่อ save ตัวเองเราต้องไปเติมข้างนอก คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ